ฮัลโหลครับยิงทำไมต้องยิงโหล
ครับว่าไงครับมีอะไรหรือเปล่าครับจะพาผมไปไหนเนี่ย
พาไปแลนด์ไง พาไปหาแฟนยังไง
เขามีแฟนได้เหรอไอ้เหี้ยใครวะ
อาบน้ำ
อ๋อมึงก็ skin มาแล้วแฟนมาเหรอ
รถกำลังจะลบภายในอีก
กูหายตัว
เอ้า เจอกันปะ
เฮ้ยรู้เว้ยกูอยู่นี่อ่ะไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยแล้ว
คนละคนกันพี่คนละคนกัน
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ใช่เหรอ แล้วมันเรียกกูอีดำกูเลยดำ ก็ว่าอยู่ปาก ส้นตีน
เฮ้ยดูดิรับหลังจัดไอ้เหี้ย
เพื่อนเอง
ไม่เมื่อกี้ผมโดนด่าพ่อเนี่ยใครไม่รู้แม่งด่าพ่อผมเนี่ย
แสดงว่าไอ้เหี้ยนั่นแหละกูรับเงินขึ้นรถมาขอไปเข้าคาแคร์ก่อน
โอ้โหแล้วมันรังเกียจกูขนาดนั้นเลยเหรอ โหลครับรังเกียจผมขนาดนั้นเลยเลยครับไอ้ขึ้นรถไม่ได้เหรอฮะไอ้ฮะอีดำ
ว้ายว้ายว้ายรถหาย
อีสกอย ไอ้ ฮะ ขยะแขยงกูก๊อปตัวมึงเนี่ยเฮียกูต้องไปล้างตัวไล่สกอยมานี่ดิไอสัตว์รับหลังกูเหรอฮะไอ้เฮียต่อหน้าไม่พูดใช่ปะ ต่อหน้าไม่กล้าพูดใช่ปะไอ้เฮียกูขอเอาคนไปว่ะ โอ้ย ไอ้โกเว้ยไอ้เฮียพอไล่เฮียสกปรกชิบหายไอ้สัตว์กูต้องไปล้างกูไล่เฮียฮัลโหลครับขอพูดมาหน่อยดิทำไมต่อหน้าไม่กล้าพูดอ่ะเมื่อกี้ทำไมต้องรับหลังคนอื่นด้วยครับทำไมคุณต้องแบบทำตัวแบบไม่มีมารยาทในสังคมด้วยครับยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล หรือว่าแบบอยู่ต่อสองต่อสองคุณไม่กล้าพูดคุณต้องอยู่เป็นฝูงใช่ป่ะคุณถึงจะกล้าพูดอ่ะแต่ผมพาไปให้ก็ได้ครับโหลครับ เอ้า กูแกล้งโดนแบนไอ้ยอดแกล้งโดนแบนแกล้งโดนแบนไอ้สัตว์
เหี้ยแม่งไปไหนไรสัตว์กูกดพูดไม่ได้ควายเหี้ยนี่กูหงิดชิบหายเลยนายกแบนเหรอ นายกรีบแบนทำไมนายกเอามันกลับมาเอากลับเดี๋ยวนี้กูไม่ไหว
มัน
เหี้ยยังอยู่ปะอ๋อโหลมึงยังบินอยู่ปะฮะไอ้นรก เหี้ยเก่งนะ
ด่ากูจัดไอ้เหี้ยมันด่ากู
แม่งกดขอพูดไม่ได้ โอ้กูหงิดชิบหาย แทนที่กูจะได้ด่ามันก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย
นี่ไง
มึงก็มาด่ากูสิอีสกอยมึงก็มาด่ากูดิเหี้ยมึงก็มาด่ากูดิเหี้ยรับหลังเหรอไอ้สัตว์รับหลังสองรอบแล้วนะมึงไงเหี้ยใครจะเชื่อใจมึงวะฮะไอ้เหี้ยเอ้าเหี้ยเอ้ยโดนแบนไอ้สัตว์เอ้ยรีบแบนเกิน
นี่ไงไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร
เอ้ยไม่พูดเยอะเว้ย mega kill อ่ะไอ้น้องมาคนเดียวเก็บหมดเว้ย <laughs> กูแกล้งโดนแบน <laughs> คนหัวฟ้าทำครับคนหัวฟ้าทำครับ
เหมือนเป๊ะอะ
คนหัวฟ้าทำหรือเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> ผมก็โดนตาย
ผมเห็นคุณทำนะเมื่อกี้อ่ะ
ที่ตกใจ
มันโดนแบนแล้วเหรอครับ
ไปแล้วครับบินไปแล้ว
ผมติเก็ตแบดูว่าผมนอนอยู่ไม่ได้หรอ
ที่กูว่าไปอีกที
ใช่เอาไป
หายตัว
เฮ้ยหนีดิ เฮ้ยโหไม่ต้องหายตัวหรอก เวลาเลื้อนอ่ะ ขอร้องโผล่ตัวหน่อยเห็นหนี
เอ้ยเสียงนกเสียงกาเว้ยเสียงหมาเสียงควายว่ะเสียงคนแก่ที่ไหนวะ
ไปที่อื่นไป
โหลอีกทรงผมเลยเนี่ยอ่อยผัวชาวบ้านหรือเปล่าเนี่ยวาเลนไทน์ไม่มีผัวเนี่ย
คืออะไรคืออะไร
อะไรอันนี้วันนี้วาเลนไทน์ไปหาผัวหรอหรือว่าไม่มีใครเอาเนี่ย
ไม่แล้วคืออะไรมาดักคืออะไร
อะไรก็ถามเฉยๆอะไรล่ะ
รู้จักกันเหรอคืออะไรอะคืออะไร
โอ้โหถามเฉยๆเลยคนไทยเชื้อชาติเดียวกันครับผมอันนี้ไม่ไปอ่อยผัวชาวบ้านเหรอครับวันนี้ครับ
จ้ากูไม่เคยอ่อยใครเนาะ
หรือว่าไม่มีผัวชาวบ้านให้ไว้ให้อ่อยครับผม
กูไม่เคยอ่อยใครจ้า
สภาพนี้แบบ
สภาพไอ้เหี้ย เมียตัวเองหรือเปล่า
เฮ้ยรถก็ไม่ล็อกเว้ย ลงมาทำไมอ่ะลงมาทำไมอ่ะทำไมกูต้องลงอ่ะ
ไม่แน่จริงลงมาดิ
ทำไมกูต้องลงอ่ะ
กลัวผู้หญิงเหรอ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะครับไม่อยากรังแกผู้หญิงครับผมลูกผู้ชายสุภาพบุรุษพอครับผม
กลัวจัด
กลัวผู้หญิงเจ็บครับ
กลัวจัดกลัวจัด
เอาขึ้นรถผมมาทำไมครับเนี่ยดูครับช่วยเอาร่างกายสกปรกลงจากรถผมได้ไหมครับเนี่ย โอ้เก่งมากเก่งมากเชื่องมากครับเชื่องมากนะครับเชื่องมากนะครับผม อะไรน้องอะไรน้องอะไรน้องพี่ไม่ให้ขึ้นน้องพี่ไม่ให้ขึ้นน้อง อะไรไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น
สภาพใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้บอกไปได้ไหม
เอออยู่ที่มงกุฎสีส้มมาเลยมาเลย เปิดก่อนนะครับพี่ไม่อยากรังแกผู้หญิงนะ พี่ไม่อยากรังแกผู้หญิงนะน้องพี่อยากรังแกผู้หญิงนะ พี่ไม่อยากรังแกผู้หญิงนะครับไอ้แจ็ครีบมาดิกูจะบอกมันต่อยมั่วกูจะบอกมันต่อยมั่วมึงมายังเนี่ยมึงมายังเนี่ยกูเห็นมึงละไอ้แจ็ค
คนไหนได้กินมาครับ
ไม่
ต่อยมั่วครับ
แอดค่ะคืออยู่ดีๆเขาก็มาว่าหนู
นี่ครับต่อยมั่วครับ
มีหลักฐานหรือเปล่าครับ
เมื่อกี้แอดมินเห็นไหมครับเขาต่อยมั่ว
ผมเห็นแล้วต่อยครับเมื่อกี้
ผม
เฮ้ยใครมันแว้นวะ
อ๋อเป็นแก๊งด้วยครับดูผมเป็นประชาชนเพิ่งเข้ามาใหม่โดนกดขี่เฉยเลย
ไม่ได้อ่านไว้ค่ะ
อันนี้แจ้งใบได้ไหมครับแบบหลักฐาน
ถ้ามีหลักฐานก็แจ้งได้ครับทางไลน์ผู้เล่นใหม่ครับ
ก็ต่อหน้าแอดมินเมื่อกี้แอดมินก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับ
ไม่แต่ว่าเขามาด่าหนูว่านะหนูตัดผมอยู่ดีๆของหนูหนูยังไม่เคยไปทำอะไรเขาเลย
ผมไม่ได้ด่าเขาเลยครับผมกะลีตัดทรงผมเลยเนี่ยอ่อยผัวชาวบ้านหรือเปล่าเนี่ยมันทายไม่มีผัวเนี่ยผมจะไปด่าเขา
ถ้าแบบไม่มี overlay ผมก็แบบตัดสินแบบใครถูกใครผิดไม่ได้อะครับเพราะว่ามันต้องใช้หลักฐานนะครับเซิร์ฟเนี่ย
ต่อยต่อหน้านี่ครับ
ผมเป็นกลางอะครับ
ต่อยต่อหน้าครับ
ไม่เขามาท้าหนูอะ เขามาด่าหนูก่อนอะ
แต่เมื่อกี้ผมเห็นคุณต่อยเขานะครับเอ้ยเป็นผู้เล่นใหม่ป่ะน้อง
ใช่ครับไม่ได้สวนเลยครับแอดมินเห็นผมสวนเขาไหมผมไม่ได้สวนเลยนะ
ไม่ครับไม่
ผมขอโทษเขาแล้วอ่ะผมชนรถเขาแล้วผมก็เอาของซ่อมให้แล้วอ่ะครับเขายังไม่จบอะครับ
ไม่คือตอนแรกเขาจะขโมยรถหนูด้วยซ้ำถ้าหนูไม่ล็อกรถอะ
ไม่ได้ขโมยครับ
แล้วถ้าคนอ่าน overlay ไม่ได้ล่ะคะ
ก็ไม่รู้ครับทุกอย่างมันต้องมีหลักฐานนะครับ
อะไรครับ ถ้าอัด overlay ไม่ได้ก็
ไม่งั้นผมก็แบบแจ้งใบใครไม่ได้อะ
รับผิดไปครับ เดี๋ยวผมตัดหลักฐานให้ดีกว่าเพราะผมก็อัด overlay ไปด้วย
ไม่งั้นคุณก็เอาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่คุณเข้าร้านมาเลยตั้งแต่ที่หนูตัดผมอะ
ผม ไม่มีครับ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 อย่ามาตอแหลตอนนั้นแอดมินดีกว่าครับ
<laughs>
ไม่เคยตอแหลไม่เคยยุ่ง
ถ้าตัด เอางี้
แรงจัด
กับใครด้วยซ้ำเอาจริงๆเล่นอยู่คนเดียวอะ
เอางี้
ใจเย็นครับใจเย็นครับค่อยๆคุยครับ
เอางี้ผมรับคำขอโทษแล้วกันถ้าคุณขอโทษผมตรงนี้ผมจะไม่แจ้งไฟก็ได้นะ
มึงว่ามันจะบีบน้ำตาวะ
ไม่แล้วพี่มาด่าหนูก่อนว่าหนูเป็น ทั้งที่หนูยังไม่ยุ่งกับพี่เลยนะพี่อะต้องขอโทษหนู
อะไรมาเรียก
งั้น
มากกว่า
ผมว่าพี่อะไรครับคุณ
คุณก็เคลียร์สองคนก็ได้ครับ
เมื่อกี้คุณขึ้นมึงกูใส่ผมทำไมคุณต้องแบบทำดีต่อหน้าแอดมินนะครับ
ไม่ก็คุณมาด่าหนูเนี่ย
อะไรครับคุณ
คือหนูอยู่ของหนูดีๆอ่ะตัดผมอ่ะ
เอางี้ไม่เอาถ้า คุณไม่ค้างชื่อผมผมจะแจ้งไปคุณทำไมอ่ะ
เลอะเทอะเลอะเทอะแจ้งเลยครับแจ้งเลยมันไม่โดนใบอยู่แล้วทำไมต้องแจ้งอ่ะ
เอาใครคุยอ่ะใครคุยอ่ะ
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
เอาเล่น2โลครับแอดมินดูดิครับ
สองโลอะไรสองโลอะไรแอดมินดูแบนอะไรมันมีกฎตรงไหนผิดอ่ะมันกฎอะไรผิดอ่ะ
มีครับมีครับ
เออเรื่องมึงเออเรื่องมึงเออ
กดขีดผู้เล่นใหม่ครับเอ้ยทำไมเปลี่ยนเสียงเป็นผู้ชายได้อะครับ
แล้วแจ้ง ไม่เลยไอ้นี่แอดมินเฮียอะไรมันไม่ใช่แอดมินนี่
อะไรครับดูแอดมินครับดูดิครับ
ได้ครับมันก็รู้เลยครับปากดีอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนคน
ดูดิ เล่น2 โล
ครับ
มาเล่นด้วยเปลี่ยนคนมาเล่นด้วย
ให้ผัวมาคุยครับ
ครับครับโปนี่หว่าไอ้เฮียอีโมไม่ได้ด้วย
ตามนั้นครับตามนั้นครับ ก็เดี๋ยวโดนแบนครับ
ไอ้เฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โดนแบน
สภาพโปไอ้เฮีย
ก็โดนแบนครับไอ้เหี้ยไอ้
โปลงไอ้เฮีย
ตัดเสียงเปลี่ยนไอ้เหี้ย
เนี่ยเปลี่ยนเฮียอะไรกูอยู่กับแฟนกูเฮียโง่ไอ้เฮีย
แฟนพ่อดีใส่เมียกูไอ้เหี้ยคนที่มึงอยู่ด้วยกูพันครับไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ฮะอิสกอยไอ้เหี้ยผู้ดีสัตว์อีกไอ้เหี้ยเปลี่ยนร่างมาผู้ดีฮะอิสกอยเหี้ยบอกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูก็เด้าเมียมึงด้วยไอ้เหี้ยโอ้ยบอกเมียในเกมมึงอมกูดิเอ้ยอิสกอยเอ้ยเอาผัวมาเล่นเฉยอย่าขออนุญาตแจ้งไปนะครับเอ้าไอ้เหี้ยโดนแบน